สบายดียามแลงสู่สุคน ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงกับ 16 นาทีสู่สุคน นาตาลีก็นอนทุกคน กินข้าวอิ่มแล้วพาไปนอนพักผ่อน ประมาณเหิงเติบ ทั้งได้กินอัน เพราะว่าดังไฟติดเด้ อันไฟแต่ว่าดังบ่ติดน่ะก็ดังติดแล้ว แล้วก็เอาซี้นมาปิ้ง เอาเนื้อมาปิ้ง ทั้งปิ้งซี้น ทั้งเอาหมากข้าวโพดมาจี่ทุกคน กินแล้วมันจะมาอืดท้อง จะมานอนว่าซั่น ก็บ่หึงดอก เฮาก็ฟ้าวลุกมา เพราะว่าหาอยู่หากินเนาะ ลุกมาสู้ชีวิตทุกวันนั่นแหละ มื้อนี้สิพามาเก็บผักขี้เหล็กทุกคน แต่ว่าคือมีแต่ฮั้วแท้เนาะ คือสิเข้าได้บ่เนาะ พู้น กระดกอยู่ใด เก็บไปลองเบิ่ง คือว่าลองเบิ่ง เขาเจ้าว่าผักขี้เหล็กยามนี้มันสิส้มว่าทุกคน แล้วว่าแนวใดหั้นนะ ฝนตกฮำ นี่เลยนี่ สมัยนี้มีแต่ฮั้วเลยทุกคน ฮั้วไผฮั้วมันได ฮั้วข่อยฮั้วเจ้า มีแต่หนามแท้นี่ โอ๊ย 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 ฮะ เก็บผักอันนั้นกะเหล็ก ผักขี้เหล็ก เอ้ย หนามเกาะ มีได้ยอดนะงามนะทุกคน หาอยู่หากินตกแลงมาทุกคน หาไว้ มื้ออื่นเฮาก็ไปต้มไว้ เฮาก็แกงเนาะทุกคน มาแหละต้มให้มันจืดแล้วก็ค่อยแกงนำหลังหั้นนะ มา ถ้าบัดหยาบทำดึง ดึงหยังเลยอันนี้มัน มันเอาบ่ถนัด มันคาหนามว่ะ พี่ เฮามาทางนี้บัดนี้ <coughs> ค่ำมาเนาะทุกคน เซลๆ อยู่เสียงนกเสียงหนู มันต้องเด็ดจังซี่ โอ้ย คือมาติด คือบ่เป็นตาสิได้กินแท้เด้ หาอยู่หากินนำมื้อแลงสู่ทุกคน เก็บผักเก็บหญ้า บุป่าบุดง เก็บจังซี่แหละทุกคน มีหยังก็กินไป สู้ไปวันๆ มื้อใดบ่มีก็คือบ่ได้กิน บ่อนใดมันค่ำ บ่อนใดมันมืดก็ค่ำทุกคน <laughs> ถ้าบ่เว้าถืกแท้ มันฮ่มเด้เนาะ มันนั่น ต้นไม้มันบัง ทางพี้ คือเสียงฝนมาแล้วบัดนี้นะ เก็บก็บ่เห็นดอก กล้องบ่อนหนึ่ง มือเฮาอยู่บ่อนหนึ่ง หาไว้ต้มแกงมื้ออื่น เพราะว่าเห็นนั่น คุณแม่ว่ามีหนังเค็ม ว่าซั่นซะ เลยสิไปเอาไปแกงใส่หั้นนะ คือเว้าหลงหน้าหลงหลัง ตื่นนอนใหม่ทุกคน ไปต้มถ่าว่าซั่นซะ มันจืดแล้วก็แกงใส่หนัง บัดซื้อกินก็แซ่บแซ่บเด้ทุกคน ซื้ออยู่ซื้อกินนะแซ่บนะ ของซื้อของขายนะแซ่บ กล้องหั้นนะทุกคน บ่มีแสงแดดผัดบ่งามเนาะ เป็นมาลายตายหลายอยู่ <coughs> เป็นตายมาลายอยู่ บ่มีแสงแดดทุกคน คือจั่งซั่นวะ บรรยากาศยามแลงทุกคน พาเก็บผักเก็บหญ้า ผักอันนั้น ผักขี้เหล็ก สิไปเก็บทางพุ้นข้างๆ เฮือนอีก สิไปเพิ่นกางมองทุกคน เสียงฝนเสียงลมมาแล้ว งัวกำลังเข้าคอกแล้วทุกคน ค่ำเลย พู้น คือพ้อแต่คราวแต่ยังน้อย ทุกคนเลี้ยงงัวได้ ลอตเตอรี่เนี่ยบ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่ บ่ได้เซา งัวก็ประมาณ 30-40 โตเพิ่นเลี้ยงนะทุกคน ควายอีก 10 โต มันจะบ่เข้ากันแล้วทุกคน บัดนี้นะ งัวก็ไปทางหนึ่ง ควายก็ไปทางหนึ่ง <laughs> ได้จากหัว ควายไปแมบน้ำ งัวไปขึ้นโคก สิเว้าให้ฟังทุกคน โอ้ย เว้าไปนำ เก็บผักไปนำเนาะ อันไปเลี้ยงงัวเนาะ คือเห็นงัวแล้วคือพ้อเลยนะ มีพื้นเว้าทุกคน ดีกว่าไปย่างมาพ้องัว ไปเลี้ยงงัว งัวเฮาผัดหลาย ผักขี้เหล็กงามอีหลี น่าสิมาทางนี้ก่อน บาดนี้น้ำห้วยมาก ฝนตกทุกคน งัวมันลอยไวน้ำนะทุกคน มันลอยหางซี่กระเดกระเดโลดได้งัวนะ มันบ่ได้ถ่าคนได้ งามอีหลีผักขี้เหล็กทุกคน ป๊าด คักอีหลี นาตาลีนั่น ลอยนำงัวนั่นไวๆ เด้อทุกคน ลอยนำก้นงัวนั่น อันข้างหนึ่งพายกะต่า ข้างหนึ่งถือคันฮ่ม บ่แม่นข้างหนึ่ง ข้างใดวะ ข้างขวานี่ถือกะต่ากับคันฮ่ม มือข้างเดียวน่ะลอย ลอยไปนำงัวน่ะ ลอยได้เสยเลยทุกคน ถ้าปะเก่งนาตาลีน่ะบ่ ลอยนำก้นงัวคักได้ คิดพ้อแต่คราวตะกี้ว่าเว้าสู่ฟัง งามทุกคน หากขี่งัวน่ะพอขี่อยู่ทุกคน คันไปขี่ควายมันพาลอยน้ำนั่นเด้อ ควายมันบ่ได้สอนะ มันลอยน้ำ มันบ่ได้ไวเด้อทุกคน มันซึม ซึม มันซึมซึมไป มันแบบว่ามันเย็นหั้นนะ มันหม่นซึมซึมไป บ่อนใดกอไผ่ บ่อนใดอันมีอุ่มมันหนามยอดมา มันก็หม่นทุกคน ควายนะ นาตาลีจะมาขี่ควายลอยน้ำนะ ว้า อันมันพาบุกอไผ่ จะมาหมุ่นเบิดสันหลังทุกคน มันบุกอไผ่ เฮาขี่ในหลังมันเด้ มันหม่นเข้าไป ตีแล้วมันก็ซื่อๆ แล้วมันบ่เจ็บเนาะ หนังมันหนา เพื่อมันสิหม่นออกแล้ว เนี่ย ตัวนี้แฮงงาม โอ้ย ปวดแขนเลย สู้ชีวิต สู้ทุกมื้อ สู้ทุกวัน ทนหาอยู่หากินแต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่ได้อยู่บ่ได้เซาได้ หาเช้าหาแลง คนเฮาเนาะทุกคนเนาะ สู้ชีวิต คันบ่สู้ก็บ่ได้กิน คือนาตาลีนี่สู้เด้อทุกคน ไผว่าไผว่าได้ก็ว่าเด้อ นี่นะ แต่ยอดตัวนี้เป็นสีแดง สู้แต่น้อยจนใหญ่ นาตาลีนะทุกคน สู้ชีวิต สู้ทุกอย่าง สู้ทั้งคำเว้าคำจาของคน นาตาลีนะสู้เบิดทุกคน อันนี้เฮาก็เว้าพอให้ อันแม่นเว้าอันขวัญคนเด้อ เว้าให้ฟัง อันนี้นั่น คือนาตาลีน่ะสู้ทุกอย่างทุกคน สู้เบิดซุอันซุแนว เพื่อความอยู่รอด เพื่อเฮาปึกแน่นะทุกคน สู้ไปแต่ละมื้อแต่ละเว็น มันเบิดแล้วบ่ สุกบ่มักสีดานะเล็ก พอพื้นสู้ชีวิตทุกคน ถ้าไผบ่เจอก็บ่ฮู้เด้อ เพราะนาตาลี ป้าจะผู้แฮงหลาย นาตาลีเจอแล้วเรื่องสู้ชีวิตนี่ทุกคน ก็ทุกคนสิเจอคือกันแหล้วเนาะ ต่างคนต่างสู้ชีวิต สู้เพื่อความอยู่รอด สู้ไปละมื้อละวัน หาอยู่หากิน แล้วก็มาสู้หาเงินเด้ทุกคนบัดนี้นะ <laughs> สู้บ่ได้ลัด บ่ได้ละ บ่ได้หลุด บ่ได้ละ นี่ผักขี้เหล็กเฮาหลายเติบ ได้ครึ่งคุทุกคน ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว อันนั้นเพิ่นมาเอางัวนิดหน่อยพุ้นนะ โอ้ย ผ้าถุงก็สิหลุดแล้วบัดนี้ มันสิบ่ส้มแล้วนะทุกคน บ่ส้มแล้ววะ ผู้ต้นแฮงดก นักต่างแต่สีแดง ทุกคนเอ้ย มีเงินแล้วเก็บออมไว้เด้อ อย่าเฮ็ดคือนาตาลีเด้อ มันเบิดแล้ว บ่ฮู้เมือ อันนาตาลีก็บ่ได้ซื้อหยังได้ทุกคน ได้เงินได้ทองมานั่น ว่าสิซื้อเสื้อ ซื้อผ้า ซื้อแพร ซื้อเกิบ ซื้อส้ง ซื้อเสื้อน่ะ บ่ได้ซื้อ ซื้อกิน เข้าตลาดน่ะเต็มเบิด มือ 5 นิ้วเนี่ย ถุงยางเฮาหิ้วนะทุกคน ซื้ออยู่ซื้อกิน บ่ได้ซื้อแนวอื่นใด ว่าสิซื้อแนวเอ้แนวอวดน่ะ บ่ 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 นางบ่ซื้อ ซื้อกิน แต่ว่าเงินคือเบิดปะว่าซั่นซะ ก็ใช้บ่เป็นนั่นแหละทุกคน จะว่าบอกทุกคนว่านะ ใช้บ่เป็น ใช้บ่เป็น ใช้บ่เบิ่ง ใช้บ่มีความหมาย ใช้บ่คิด คิดบ่ทัน คนมาต้มมาตั๋วมาหลอกมาลวงก็แม่นว่าซั่นซะ เขาจะมายืม ยืมก็ยืมง่ายง่าย เอามายืมนะก็ได้ อันพอแต่เขาเว้านะก็ ย้านแต่บ่ได้ให้เขาได้ทุกคน อันเงินนะ ย้านแต่บ่ได้ให้เขา ย้านเขาเสียใจ เออ นำเขา เออ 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 ได้ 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 เออ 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 มื้อใด มื้อใด มื้อนั้น มื้อนั้น เออ ได้ ได้ โอเค เพราะว่าเงินมันบ่ได้น้อย เพื่อสิหาได้แต่ละบาท 2 บาททุกคนเลย บาดนี้ให้เขายืม ความโชค ความหมาน โชคลาภมันละไปเบิดแล้วทุกคน โชคลาภมันละไปนำเงินเขายืมมาหั่นแหละ เอาออกบ่ถืกมื้อ ออกบ่ถืกยาม มันก็ไปแล้วเงินคำคำแก้วทุกคน ไปนำโชคลาภมันก็ไปนำพุ้นแหละ เบิด โชคลาภเฮาก็บ่ปง บ่ขึ้นบ่เกิน อันนี้เขาว่าใช้เงินบ่คิด ใช้เงินบ่เป็น คือนาตาลีนั่น แต่กี้แต่ก่อนเฮาก็ว่าสิปลูกเฮือนนั่นแหละทุกคน ปลูกเฮือนน้อยหลังหนึ่ง เฮือนพอดีอยู่นั่นแหละ ส่ำผู้เดียวนั่นแหละ แม่พัดบ่ให้ปลูก อันใดก็ได้ ซั่นเฮาก็ได้แล้วเฮือนนะ แม่บ่ให้ปลูกแหละ อยู่ผู้เดียวง่อมแง่มคือดีตน เพราะว่า อ้าว ดีตนมาซัง เฮาก็ตั้งหลักได้อยู่เฮือน เฮือนก็เฮือนใกล้กัน นางเพิ่นบ่ให้ปลูก ก็แม่นปลูกขึ้นก็ประมาณแสนกว่าบาทนี่ก็แล้วดอกทุกคน ประมาณจั่งซั้นละ ก็แม่น เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ถมดินหลายปานใดเนาะ เฮ็ดพอแล้วหั้นนะ เฮ็ดพออยู่ไปหั้นนะ ว่าซั่นซะ ก็เลยแต่ว่าสรุปแล้วใช้เงินบ่เป็น ดึงหน้าดึงหลังเบิด อังย่างกะบ่อนทุกคนเอ้ย บัดนี้โชคลาภก็ไปนำเงิน ไปนำเงินที่เขายืมจนเบิด อันโชคลาภบารมีของเงินน่ะมันหนีจากเฮาเบิดแล้วบัดนี้นะ เฮาเฮ็ดบ่เป็น ก็เลยว่าเตือนไว้สู่ทุกคนเอ้ย ถ้าว่ามีเงินมีคำก็เก็บออมรอมริบไว้เด้อ อย่าเผลอใจ ไผสิมาเว้าว่าให้เอ็งยืมเด้อ เฮ้ย ให้เฮายืมแหน่ ใส่ขี้ดอกให้ท่าน ให้ขี้ดอกจั่งซี้ <laughs> เป็นหยังคือหัว คือพ้อนาตาลีเลยหัว อันเขาว่าใส่ให้ขี้ดอกหลายก็ให้ยืม ซั่นๆ นาตาลีก็ได้ พาละมิดเสมอยทั้งเต้ยทั้งร้องทุกคนเด้อ เสียหลักเสียแรงไปเลย เว้าสู่ฟังเนาะทุกคน ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ถ้าว่าถืกอกถืกใจคลิปนี้ก็กดติดตามนางไว้รัวๆ แหน่เด้อทุกคน ถ้าบ่ขี้คร้านก็คอมเมนต์มาหยอกนางแหน่ พอได้มีพื้นเว้า นางก็มาดีใจ เอฟซีทุกคนนั่น มื้อนั้นที่ว่านางทุกข์ใจนางจ่มลงในคลิปหั้นแหล้ว เอฟซีก็หลั่งมาทางซ้ายหลั่งมาทางขวามาให้กำลังใจนาตาลี ก็ขอบคุณคุณหลายๆ เด้อ ที่ยังบ่ถิ่มบ่ปะนาตาลี มาให้กำลังใจนาตาลีตลอดเลย ลืมเว้าอันคลิปหนึ่ง <coughs> ที่เป็นหนังสือสีส้มๆ นะ เป็นตัวหนังสือสีม่วงนะ ติดตาม เพิ่นน่ะติดตามตลอดเด้อ ก็ติดตามเบิดทุกคนหั้นแหละ แต่ว่าเพิ่นมาไวหั้นนะ เฮาลงคลิปปั๊บ เพิ่นตอบ เพิ่นคอมเมนต์มาปั๊บ นาตาลีว่าสิคอมเมนต์เพิ่น ว่าสิตอบเพิ่นไว คือเพิ่นตอบเฮาไวหั้นแหละ เฮาว่าสิคอมเมนต์เพิ่นไว คือเพิ่นคอมเมนต์เฮาไวหั้นนะ ว่าเน็ตเฮาผัดเบิด พอมันฮอดเดือนแล้ว ลืมมื้อ ลืมวันน่ะ เน็ตเบิด เน็ตผัดเบิดซะ ก็ฟ้าวไปซื้อบัตรมาเติมเน็ตอีกทุกคน ว่าสิเติม ว่าสิตอบเพิ่นไวๆ คือเพิ่นตอบเฮาไวหั้นนะ ว่าซั่นซะ คือเพิ่นคอมเมนต์เฮาไวๆ หั้นแหละ ตอนนี้ก็นางก็อยู่เดิ่นโฮงเฮียนทุกคน บ่อนเก่านางคือเข้าโรงเรียนนี่แหล้ว เข้าโรงเรียนแต่กี้แต่ก่อนแล้ว สิเว้าสู่ฟัง คลิปหน้าเว้าให้ฟังเป็นลมเป็นแล้งทุกคน อันนี้แหละบ่อนนางอัน <laughs> เว้ามาก็อยากหัว ปึกปึก นางอยู่ในเขาในนี่นะ บ่ได้หยังทุกคนเด้อ พู้น บัดนางไปสมองไสนะ ไปทำงานทางพี่น้องทางกรุงเทพฯ กรุงไทยพู้น ไปได้อยู่พู้นได้ อ่านหนังสือ หนังสือนะ ไปแจ้งทางป่างอยู่พู้นได้ ไปได้ ไปอ่านออกเขียนเป็นอยู่พู้นได้ ภาษาไทยนะก็อ่านได้ อ่านเขียนได้อยู่ หากแต่มันบ่งาม อันใดมันสะกดให้อันหลายๆ เฮาก็อ่านได้อยู่ หากเขียนบ่เป็น อ้าย ผ้าดังไปแล้ว เหลื่อมมาบโลด ขอบบุญคุณหลายทุกคน พ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ